สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ วันนี้ได้โอกาสขึ้นมากับรถดำมาเอาหินครับ มาเจอของดีครับโอ้อยู่บนยอดนู่นแหละ ตอนนี้กำลังเข้าโรงโม่อยู่ครับ โอ้ เขาสต็อกหินไว้อย่างสูงเลยครับ ตอนนี้เข้ามาในบริเวณโรงโม่นะครับ ไปมัดจำหินก่อนครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถบริษัท วิ่งหินมาสต็อกครับ น่าจะเป็น ขี้หินนะครับมันเป็น ดินผสม น่าจะเอาไปทิ้งข้างนอก เพราะว่าดินใต้สายพานอะไรเนี่ยนะครับประมาณนั้น ไอ้นี่360 GXZ หัวลาก กำลังวิ่งหินออกมาครับ ชั่งน้ำหนักก่อนครับ ในโรงโม่จะเป็นรถตัก น่าจะวิ่งทอยสต็อกไว้ครับ หินเยอะเกิน អូអាថ្មគេស៊ីនោះល្អទៅនោះកិនថ្មីថ្មីមកល្អឡើងថផងอันโรยกามันได้แต่จะตีเอมันมารถเนี่ยรถตัก 966F ตักเดียวรู้เรื่องครับ โอ้ นั่นมี10 ล้ออยู่ข้างบนอยู่คันหนึ่งครับนู่นวิ่งเทข้างบน อ๋อก็เอามาจากตรงนี้วิ่งไปเทข้างบนครับโอ้โหนู่น บนยอดเขาเลยครับ อ๋อเขาจะหยอดมาข้างล่าง ไปชอบสั้นครับ จะมือกระจะเลยสั้น ไปดูเขาจะเทครับ มาแล้วครับ ตกมานี่สวยเลยครับ โอ้ โอ้ โอ้อันตรายมากครับ มาดูเขาเทครับ โอ้ ต่อ มาดูกันครับเที่ยวนี้จะหมดไปประมาณเท่าไหร่ ได้หินแล้วก็เข้ามา ชั่งทั้งหินทั้งรถอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวดูว่ารถมันกี่ตัน มาดูกันว่าจะหนักเท่าไหร่ คันนี้รถหนัก5 ตัน 740 น่าจะ5 ตัน 8แล้วผมขี่มาด้วย มองไม่เห็นครับ อ๋อหิน5 ตันกว่าเองครับ5 ตัน 100 กิโล ประมาณนั้นครับ หินเบา มาดูค่าหินครับหมดไปเท่าไหร่
6 ตัน
6 ตัน 70ครับนี่6 ตัน 70ค่าหินไป 1,396 บาท หินเต็มรถนะครับหินมันเบา หินมันแห้งครับมันไม่ได้เจอน้ำฝน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ